เรามาต่อกันที่ค่าสมบูรณ์นะจ๊ะ มาเริ่มกันเลยกันนะ ตอนนี้เรารู้วิธีการ solve equation แบบ x แบบ x square แบบ x กำลังสามนะ แล้วเราก็รู้วิธีการหาการ solve equation แบบ inequality ใช่ไหมมากกว่าน้อยกว่านะ ทั้งแบบ x แบบ x square แบบ x กำลังสามใช่ไหมมึงต้องวาดกราฟก่อน คราวนี้ถ้าเกิดเราเจอข้อแบบค่าสมบูรณ์นะหรือว่า absolute มึงจะต้องทำยังไง การ solve equation นะบทนี้ topic นี้คือการ solve equation และการ solve equation มากกว่าน้อยกว่า โดยมี equation แบบค่าสมบูรณ์นะแบบติด absolute เข้าไปจะทำยังไง โอเค เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยกันนะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่าค่าสมบูรณ์คืออะไร Absolute absolute แบบ British accent นะ <laughs> ไรสาระโอเคมา absolute คืออะไร ง่ายๆเลย absolute ลบห้าอ่ะ absolute คือไอ้วงเล็บสองอันที่ปิดตัวเลขเอาไว้ หรือปิดอะไรก็แล้วแต่ แปลว่าเท่ากับห้าคือข้างในวงเล็บอ่ะมันจะเป็นบวกทั้งหมด ไม่ว่ามันจะเป็นเลขอะไรก็ตามนะ มันจะเอาแค่ค่าของตัวเลขจริงๆนะ ไม่สนใจลบ มึงจะเอาลบออกไปทั้งหมด และเอาแค่เฉพาะจำนวนไม่เอาเครื่องหมายนะ เอาแค่ตัวเลขไม่เอาเครื่องหมาย ลบห้าก็จะกลายเป็นห้า ลบสิบสามก็จะกลายเป็นสิบสามใช่ไหมสิบห้าก็จะกลายก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็นสิบห้าเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนให้ตัวข้างในที่เป็นลบทั้งหมดกลายเป็นบวก แค่นั้นเอง อันนี้คือแค่ absolute โอเคเนาะ โอเค ง่ายง่ายไหมก็ง่ายนะ อ่ะ คราวนี้ดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ความจริงมันมี property อยู่ที่ถ้ามึงเรียนที่โรงเรียนอะมึงอาจจะคุณครูก็จะบอกว่าแบบนี้แบบนี้ แต่ความจริงมันเบสิก มันไม่ต้องไปจำอะมันคือแค่ความเข้าใจแบบโง่ๆ อ่ะ ดูนะ ยกตัวอย่างเช่นสามคูณสองแล้ว absolute เข้าไปนะ มึงไม่ต้องไปทำอะไรเลย มึงไปคูณให้เสร็จก่อนนะ ข้างในเป็นหก absolute เนาะ absolute ก็คือหก โอเคไหมเพราะนั้นมันเหมือนกับว่าสามกับสองเนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่อยู่แล้ว เพราะนั้นมันเหมือนกับว่ามึงสามารถบอกได้ว่าสามกับสองก็จะได้หกโอเคไหมมันสามารถแยก absolute เนี่ยเข้าไปที่แต่ละตัวได้ โอเคไหมโอเคไหมอ่ะแต่มันเป็น common sense ที่แบบอ่ะมึงรู้อยู่แล้วว่าสาม คูณสองได้หก นะ ถ้ามึงจะ absolute สามก่อนแล้วค่อย absolute สองทุกอย่างเป็นบวกหมด คูณกันก็ต้องได้บวกอยู่ดี ก็ต้องเป็นหกอยู่ดี โอเคไหมฮะเหมือนกันนะหารก็เหมือนกันนะ absolute ห้าหารสองได้เท่าไหร่ ห้าส่วนสองอ่ะมันเหมือนกับอะไร มันเหมือนกับ absolute ห้าหาร absolute สองเพราะ absolute บน absolute ล่าง บนเป็นบวกล่างเป็นบวก หารออกมาก็ได้บวกอยู่ดีเนาะเพราะฉะนั้น มันก็เลยสามารถแยกได้เห็นไหมไม่ว่าจะคูณกันอยู่หารกันอยู่ นะมันเป็น common sense มึงไม่ต้องไปจำแล้ว อันนี้มันคือแบบ common sense อะอ่ะเดี๋ยวมึงทำโจทย์เดี๋ยวมึงก็ทำได้ โอเค อันสุดท้าย อันสุดท้าย tricky นิดนึงนะ tricky นิดนึงนะ อันนี้แนะนำให้ จำนิดนึงเนาะ x บวก y absolute นะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute x บวก absolute y อันเดียวนะ เป็นอันเดียวที่มึงจะต้องจำเอาไว้ ทำไม ทำไม กูยกตัวอย่างนะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้หนึ่งบวก สอง x เป็นหนึ่ง y เป็นสองนะ x เป็นหนึ่งบวกสอง ในที่เนี้ยมันจะเท่ากันถูกไหมเพราะถ้ามึง absolute หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง absolute สองก็จะเป็นสอง absolute หนึ่งบวกสองฝั่งนี้มันก็จะเป็นหนึ่งบวกสองซึ่งมันก็เท่ากันสองฝั่ง นะ อ่ะในเคสนี้คือเท่ากันสองฝั่ง แต่ถ้าเกิดกูบอกว่า x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่ง นะ x เป็นสอง absolute สอง absolute ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ absolute ลบหนึ่งก็ได้หนึ่งถูกปะเพราะฉะนั้นในที่นี้มันจะเป็นสองบวกหนึ่งทางฝั่งขวา และฝั่งนี้ก็จะเป็นสองลบหนึ่งนะฝั่งซ้ายก็จะเป็นหนึ่งฝั่งขวาก็จะเป็นสามซึ่งฝั่งขวาจะมากกว่าฝั่งซ้ายเห็นปะ สามมากกว่าหนึ่ง นะเห็นไหมมันก็เลยเป็น ความสัมพันธ์นี้นะ absolute x บวก y ต้องน้อยกว่าเท่ากับ absolute x บวก absolute y โอเคเนาะแค่นั้นเองนี่คือ absolute นะแต่สิ่งที่ยากคือการ solve หาว่า equation คำตอบของ equation คืออะไรตอนที่มันมีค่า absolute นะหลายคนงง กูบอกให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนแม่งทำผิดทำพลาดทำไม่ได้ แต่ ดีใจกับพวกมึงด้วย วันนี้กูจะมาสอนเคล็ดลับวิชามารที่พวกมึงสามารถเอาไปใช้ได้ ทุกครั้ง โอเค วิธี นะก่อนอื่นเลยนะ ก่อนที่มึงจะไป solve ก่อนที่กูจะสอนพวกมึง solve นะ กูจะสอนพวกมึงวาดกราฟ ทุกครั้งถ้ามึงทำไม่ได้ มึงวาดกราฟ กราฟสำคัญมาก G R A P H กราฟ G R A P H เออ ใช่ กราฟ สาม คัญ มาก มวก สำคัญเออมากๆเลยนะครับ อ่า สำคัญมากๆ นะ อ่ะ มาสำคัญยังไง ดู มึงต้องวาดให้ได้ก่อนนะ y เท่ากับ x วาดได้ไหม y เท่ากับ x วาดได้ อ่ะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่ากูทำอะไรอยู่ y เท่ากับ x เนี่ย มึงวาดยังไง มึงก็วาดอย่างนี้ถูกไหมอ่า เป็นกราฟที่มีจุดตัด y intercept จุดตัดแกน y เป็นศูนย์ผ่านจุดผ่านจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีความชันเป็นหนึ่งนะคราวนี้ถ้ากูบอกมึงว่าอ่าเดี๋ยวขอเป็นสีดำนะ คราวนี้ถ้ากูบอกมึงว่า แล้วถ้ากูให้มึงวาด y เท่ากับ absolute x อะวาดได้ไหม y เท่ากับ absolute x วาดยังไง absolute คืออะไร คือทุกอย่างที่เป็นติดลบ มันจะกลายมาเป็นบวก ถูกไหมทุกอย่างที่เป็นบวกมันก็จะเป็นบวกอยู่แล้ว ไม่ได้เปลี่ยน ทุกอย่างที่เป็นติดลบ มันจะกลายมาเป็นบวก เพราะนั้นส่วนนี้ y เท่ากับ x ปกติเนี่ยนะส่วนข้างล่างเนี่ยมันเป็นติดลบถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง flip กลับมากลายเป็นบวก จากลบสิบก็กลายเป็นสิบเพราะฉะนั้นกราฟมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ไงนะเหมือนเอากระจกมาส่องปื้มนะนี่คือกราฟ y เท่ากับ absolute x ทางฝั่งบวก ฝั่งอยู่เหนือกราฟ ฝั่งอยู่เหนือเส้น x เนี่ยนะมันเป็นบวกอยู่แล้ว y เป็นบวกอยู่แล้ว y เป็นสิบ y เป็นยี่สิบอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้อง flip กลับมาเฉพาะด้านที่ y เป็นติดลบ ก็แค่นี้นะมึงวาดได้ยัง ได้ง่ายๆโอเคไหมพลิกกลับมาเป็นลบ พลิกกลับมาเป็นบวก โอเคเนาะอ่ะคราวนี้การพลิกเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบอ่ะมันจะมีอยู่สองแบบ แบบแรก y เท่ากับ x บวกหนึ่งอ่ะสมมติว่า x บวก สอง x บวกหนึ่งก็ได้อ่ะแล้วติด absolute เชื่อเชื่อนะแต่อย่าเพิ่งติดนะเดี๋ยวขอวาด y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งก่อน วิธีวาดนะ คือมึงจะต้องวาด y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งก่อนนะ y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งคืออะไร คือจุดตัดคือหนึ่งใช่ไหมความชันเป็นสองวาดปื้มตึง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  y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งโอเคเนาะโอเค คราวนี้ step แรกเสร็จละ step ที่หนึ่ง step สอง step สองคืออะไร step สองก็คือ มึงจะต้องดูว่านะถ้าเกิดกูอยากวาด y เท่ากับ absolute สอง x บวกหนึ่งนะมึงก็ต้องดูว่าตรงไหนของกราฟอันนี้ที่มันเป็นติดลบ ตรงไหน ส่วนนี้ถูกป่ะ เพราะนั้นส่วนที่มันเป็นติดลบ เราก็ต้อง flip กลับมา reflect about แกน x นะมองแกน x เป็นกระจก แล้วมึงก็ reflect กลับมาตืดโอเคไหมโอเคเนาะอ่า แค่นั้นเอง เสร็จแล้วเรียบร้อย วาดเสร็จแล้วนะหลายคนบอกอ้าวแล้วจุดตัดตรงนี้เป็นเท่าไหร่อ่ะมันก็ไม่มีอะไรไหม y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งอันนี้มึงกราฟ y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งตอนที่ y เป็นศูนย์หาได้เลย x เป็นเท่าไหร่ล่ะนะศูนย์ก็จะเท่ากับ สอง x บวกหนึ่งถูกไหมเพราะจุดนี้คือตอนที่ y เป็นศูนย์จุดตัดแกน x อ่ะเพราะนั้นก็ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนสองเนาะ x ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนสองเข้าใจปะง่ายไหมง่ายเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเจอ absolute นะนะเพราะว่าโน้ตนะโน้ตนะ นี่คือแบบแรกนะ ถ้าเจอ absolute absolute ทั้งก้อนนะให้ reflect about แกน x นะมึงเห็นแกน x ใช่ไหมอะไรที่อยู่ข้างล่างแกน x flip ขึ้นมา ถูกไหมเพราะมัน absolute ทั้งก้อนนะ absolute ทั้งก้อนแปลว่าค่า y ไหนที่มันต่ำกว่าศูนย์นะที่มันเป็นค่าติดลบทั้งหมดมันจะถูก flip ขึ้นมากลายเป็นค่าบวกโอเคเนาะแต่คราวนี้แบบที่สองคืออะไรล่ะ แบบที่สองคืออะไร แบบที่สองก็คือ ถ้าเกิดกูบอกว่าเมื่อกี้ y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า absolute ของกูเนี่ย มันติดอยู่แค่ที่ x อย่างเดียวนะมันติดอยู่แค่ที่ x อย่างเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร วิธีวาดเหมือนเดิมเป๊ะวาดก่อน step แรกก็คือวาดก่อน วาดเฉยๆ วาด y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งเอา absolute ออกทั้งหมด นะวาดออกมาปุ๊บอ่ะจุดตัดคือหนึ่งนะตัดคือหนึ่งความชันเป็นสองคราวนี้สิ่งที่ต้องทำเนี่ยถ้าลองมองดีๆนะ step ที่สองลองมองดีๆนะเราติด absolute ที่ตัว x y เท่ากับสอง absolute x บวกหนึ่งเราติด absolute ที่ตัว x แปลว่าอะไร แปลว่า x เนี่ยอ่ะแน่นอน x นี่คือฝั่งนี้ถูกไหม x ที่เราต้องไป substitute ใน equation ข้างบนตรงนี้นะเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดไม่มี absolute นะมันก็จะ substitute in ทุก x เข้าไปถูกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบลบหนึ่งลบสองลบสามลบสิบถูกไหมแต่คราวนี้ถ้ามันติด absolute แปลว่าอะไรแปลว่าทุกค่าที่เคยเป็นค่าลบมันจะพลิกกลับไปเป็นค่าบวกของค่า x นะค่า x ที่เคยเป็นลบหนึ่งมันจะพลิกกลับมาเป็นค่าหนึ่งแล้วค่อยเอาไปยัดใน equation ถูกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าลบกับบวกสองฝั่งต้องเหมือนกันค่าบวกกับค่าลบต้องเหมือนกันเพราะ x ที่เคยเป็นค่าลบจะย้ายไปเป็นค่าบวกและพอไป substitute ใน equation มันก็จะได้เป็น equation ทางฝั่งบวกถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือฝั่งบวกก็ยังเหมือนเดิมแต่ฝั่งลบมันจะกลายเป็นฝั่งบวกเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมอ่าเข้าใจเนาะนะเพราะค่าอย่างเช่นลบหนึ่งเงี้ยมันก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็ใส่ใน equation ก็จะกลายเป็นเหมือนกับฝั่งขวานะลบสิบมันก็จะกลายเป็นสิบนะมันก็จะเหมือนกับฝั่งขวานะเพราะฉะนั้นนะโน้ตนะถ้าเจอสถานการณ์ที่ absolute อยู่ที่ตัว x อย่างเดียวแสดงว่าเราจะต้อง reflect about แกน y เห็นปะนะฝั่งบวกยังเหมือนเดิมเป๊ะนะให้มองแกน y เนี่ยเป็นเหมือนกระจกแล้วเราก็ reflect ปื้มกลับมานะไม่เหมือนกันนี้นะอันนี้คือให้มึงมองแกน x เป็นกระจกแล้ว reflect ฝั่งที่อยู่ต่ำกว่าแกน x ปื้มกลับมาเห็นไหมอ่ะแต่พวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่กูบอกพวกมึงไปว่าอ่าบอกข้อสังเกตข้อสังเกตนะพยายามเข้าใจนะกูอธิบายพวกมึงฟังไปแล้วว่าทำไมมันถึงต้อง reflect แบบนี้ทำไมมันต้อง reflect แบบนี้ทำไมมันถึงต้องเป็นวาดกราฟแบบนี้พยายามเข้าใจจริงๆเนาะอันแรกมัน absolute ทั้งหมดอันที่สองมัน absolute แค่ตัว x ตัวเดียวมันก็เลยต้องวาดแบบที่กูวาดให้พวกมึงดูแบบนี้โอเคเนาะพยายามเข้าใจคราวนี้มึงวาดกราฟ linear ได้ทุกอันแล้วกราฟ linear แม่งมีแค่นี้วิธีการวาดกราฟของ absolute นะ linear คือกราฟ y เท่ากับ mx plus c มันมีอยู่แค่นี้มีอยู่แค่สองแบบถ้ามึงทำได้จบ คราวนี้เดี๋ยวให้ดู quadratic นิดหนึ่ง y เท่ากับ x square บวก สาม x บวกสองอ่ะยกตัวอย่าง อ่า มึงเคยวาดแล้ว ปกติเคยวาดแล้วเนี่ย y x เท่ากับลบสองลบหนึ่งแล้วก็วาดเป็นหน้ายิ้ม ถูกไหมเพราะว่ามันเป็น positive คราวนี้ถ้ามึงติด absolute เข้าไปปื๊บปื๊บอะไรจะเกิดขึ้น ติด absolute เข้าไปแปลว่าอะไร แปลว่าทุกอย่างที่เคยเป็นติดลบ มันก็จะพลิกกลับมาเป็นบวกถูกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ง่ายเลย วาดรูปอันนี้ก่อน ทุกอย่างที่เคยเป็นติดลบ ไอ้ฝั่งนี้มันติดลบปะล่ะฮะ มันจะพลิกกลับไปเป็นบวก ฮะ เสร็จ เห็นไหมนะ ทุกอย่างที่เคยเป็นติดลบ พลิกกลับไปเป็นบวก จบ นะอ่า เพราะฉะนั้นมึงวาดกราฟได้แล้ว ถ้ามึงวาดกราฟได้แล้ว มันง่ายแล้วนะ ทุกครั้งที่จะ solve equation วาดกราฟซะ อ่า เราเข้าถึงการ solve แล้วนะ นะ มีกราฟให้วาดตามนั้น เข้าถึงเรื่องการ solve solve equation คืออะไร solve equation มันจะมีอยู่ สอง แบบ แบบสมการแบบเท่ากับกับสมการแบบมากกว่าน้อยกว่านะ เราจะไปกันทีละแบบ แบบแรกคือสมการแบบเท่ากับ
พวกมึงทุกคนที่อยากเรียนเรื่องค่าสมบูรณ์เรื่องจำนวนจริงแบบเต็มๆนะม .สี่ เทอมหนึ่งนะ มึงไปเรียนได้เลย LINE ID @phuphatutor สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะจ๊ะ ทุกอย่างที่กูรู้ทุกอย่างที่มึงต้องรู้ เคล็ดลับวิชามารที่ทำให้มึงสอบแล้วทำได้และเข้าใจเลขจริงๆ เห็นไหมโอเค เจอกันในไลน์เฮีย